พอดีเป็นคนขี้สงสัยนะครับ เห็นในหลายคลิปหลายๆคนนะครับ ก็ทำการทดลองนะครับ บางคลิปก็ทำการเผานะครับ แล้วก็บางคลิปนะครับ เอ่อ ก็ทำการทดลองโดยการนำน้องนะครับ ไปไว้หลังรถกระบะ แล้วก็เดินทาง เดินทางข้ามจังหวัดนะครับ มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เขาเดินทางตั้งแต่ขอนแก่นไปพิษณุโลกนะครับ อันนี้คลิปนี้แจ๋วมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลย ผมก็เลยอยากทดลองบ้างนะครับ ผมก็นำแก้วทั้งสองตัวสองไซส์นะครับ ไปซื้อ Amazon Espresso เย็นนะครับผม แล้วก็ดูนาฬิกา เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ อันนี้ผมก็เอาไปกินที่ทำงานด้วยนะครับผม ปกตินะครับ ผมเป็นหนุ่มออฟฟิศเนาะ ผมก็เลิกงานประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่ง เออ ก็จะถึงห้องนะครับ นี่ครับ พอถึงปุ๊บผมก็ลองมาเปิดน้องดูนะครับ อันนี้เป็นแก้วปกตินะครับ สามศูนย์สี่ เหมือนกัน อันนี้เป็นแก้วเทโซ่นะครับ ดูน้ำแข็งต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้ถ่ายอยู่ในรถนะครับผม ทุกวันนะครับ หลังเลิกงานผมก็จะกินเบียร์วันละหนึ่งขวดนะครับ ผมก็กินเอสเปรสโซ่ให้หมดนะครับ แล้วก็เหลือแค่น้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นผมก็ซื้อเบียร์มา สามารถใส่เบียร์ได้กินต่อเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ ไม่แปลกใจเลยครับ ทำไมยอดขายเขาถึงได้ขายประมาณ แสนห้าหมื่นแก้วนะครับ